สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ตุ้มสมยงคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ จะพามาชมเจ้า โตโยต้า รีโว่ สี่ประตูคันนี้นะคะ จะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ ตัวรถนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีดำตัดโลโก้โครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ และมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกสวยๆเดิมโรงงานเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อโป่งจากโรงงานนะคะ ในส่วนของล้อจะเป็นล้ออัลลอยขนาดยางขอบ สิบหก นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่หูกระจกด้านข้างของตัวรถค่ะ ด้านท้ายรถจะสวยแค่ไหนตามไปต่อเลยค่ะ ส่วนด้านท้ายรถนะคะ จะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมไฟท้ายจุดที่สามนะคะ โลโก้ Hilux Revo ตัว E อยู่ครบเลยนะคะ แถมกันชนท้ายอันใหม่ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของภายในจะสวยแค่ไหนตามมาชมกันต่อเลยค่ะ ภายในรถนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะคะ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัย power มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ ส่วนเครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานสามารถเชื่อมต่อ อาร์ค และ ยู เอส บี ได้นะคะ เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ manual นะคะ หก speed มาพร้อมปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะคะ สีดำสวยเดิมโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนตามไปต่อเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ จะเป็นคานหน้าเดิมโรงงานนะคะ น็อตเดิมทุกจุดนะคะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ แผ่นเพจมอกอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ สวยเดิมโรงงานทั้งคันนะคะ ส่วนราคาเปิดตัวจะน่าฟังแค่ไหนมารับฟังกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Hilux Revo นะคะ เป็นตัว Z Edition เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นตัวรองท็อปนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือผ่อนเพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษี และบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามาทำสัญญาที่เต็นท์มีบริการออกไปทำสัญญาให้ถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า วันนี้พี่ตุ้มลาค่ะ สวัสดีค่ะ